หมอบอกว่าหนูยังเด็กเกินไปที่จะเป็นมะเร็ง ประโยคนี้ที่สาวน้อยวัย สิบเก้า ได้ยินซ้ำแล้วซ้ำแล้วกลับกลายเป็นฝันร้ายที่เธอต้องเผชิญ เรื่องราวนี้จะกระตุ้นให้คุณฉุกคิดถึงสัญญาณเตือนของโรคร้ายที่อาจถูกมองข้ามเพียงเพราะอายุใช่หรือไม่ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัยรุ่นและผู้ที่กำลังเผชิญกับอาการผิดปกติบางอย่างในร่างกายอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าไม่เป็นอะไร เพียงเพราะอายุน้อยหรือเพราะหมอบอกว่าไม่น่าใช่ เว็บไซต์ข่าวต่างประเทศได้นำเสนอเรื่องราวของมิลลี่แทนเนอร์สาวชาวอังกฤษวัย สิบเก้า ปีที่ต้องเผชิญกับความเจ็บปวดทรมานจากอาการปวดท้องเรื้อรังนานนับปีเธอเข้ารับการตรวจจากแพทย์ถึง สิบสาม ครั้ง แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือคำตอบเดิมๆว่าอายุน้อยเกินไปที่จะเป็นมะเร็ง แต่ใครจะคิดว่าสุดท้ายแล้ว ผลตรวจกลับชี้ชัดว่าเธอเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่สามแล้ว มิลลี่เริ่มมีอาการผิดปกติตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งปวดท้องปวดหลังและมีเลือดปนออกมาในอุจจาระเธอจึงรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุแต่แพทย์กลับวินิจฉัยว่าอาจเป็นแค่ริดสีดวงทวารอาการลำไส้แปรปรวนหรือปัญหาเกี่ยวกับประจำเดือนซึ่งเป็นอาการที่พบได้บ่อยในคนทั่วไป ตลอดช่วงเวลาตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม มิลลี่ต้องเข้าพบแพทย์ประจำตัวถึง สิบสาม ครั้งโทรศัพท์ปรึกษาสายด่วนใน เอ็น เอช เอส หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บริการให้คำปรึกษาทางการแพทย์ที่ไม่ใช่กรณีฉุกเฉินในอังกฤษและเข้าห้องฉุกเฉินอีกหลายครั้งแต่ก็ยังไม่ได้รับการตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียดและนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปเพราะอาการปวดท้องและเลือดออกในอุจจาระอาจมีสาเหตุได้มากมายทำให้แพทย์อาจไม่ได้มุ่งเป้าไปที่โรคร้ายแรงอย่างมะเร็งในทันที แต่ความพยายามของมิลลี่ยังไม่จบสิ้นด้วยความสงสัยและความกังวลใจเธอตัดสินใจสั่งชุดตรวจมะเร็งลำไส้ฟิตเทสทางออนไลน์มาตรวจเองและผลที่ได้ออกมาก็เป็นบวกเธอจึงนำผลตรวจนี้ไปให้แพทย์ดูอีกครั้ง ผลจากการตรวจด้วยตัวเองทำให้แพทย์ตัดสินใจส่งตัวมิลลี่ไปตรวจส่องกล้องลำไส้ใหญ่แต่สิ่งที่ตามมาคือคิวรอที่ยาวนานถึง หกสิบ สัปดาห์เนื่องจากอายุของเธอไม่เข้าเกณฑ์เร่งด่วนตามแนวทางการรักษาของ เอ็น เอช เอส ระบบบริการสุขภาพแห่งชาติของอังกฤษตรงนี้แหละที่น่าคิด แนวทางการรักษาที่ยึดตามเกณฑ์อายุอาจทำให้ผู้ป่วยบางคนพลาดโอกาสในการรักษาที่ทันท่วงที โชคดีที่แพทย์ทำการตรวจฟิตเทสซ้ำอีกครั้งและผลออกมาเป็นบวกอีกครั้งทำให้สามารถส่งเรื่องเพื่อเร่งการตรวจได้ มิลลี่เล่าว่าตอนนั้นฉันรู้ลึกๆอยู่แล้วว่าตัวเองเป็นมะเร็งลำไส้มันน่าหงุดหงิดมากเหมือนกำลังจะเสียสติเพราะไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่ฉันรู้สึกคำพูดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการรับฟังเสียงของร่างกายตัวเองและการยืนหยัดเพื่อเรียกร้องสิทธิในการรักษา ในที่สุดในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม มิลลี่ก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่สามซึ่งลุกลามไปยังต่อมน้ำเหลืองแล้วการตรวจพบในระยะที่ลุกลามแล้วทำให้การรักษามีความซับซ้อนและยากยิ่งขึ้น เนื่องจากการรักษาอาจส่งผลกระทบต่อการมีบุตรมิลลี่จึงตัดสินใจเก็บไข่ไว้ก่อนที่จะเข้ารับการรักษาด้วยเคมีบำบัดรังสีบำบัดและการผ่าตัดนอกจากนี้เธอยังต้องใช้สโทเมอร์ถุงเก็บอุจจาระภายนอกร่างกายแบบถาวรซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต แต่เรื่องราวไม่ได้จบลงด้วยความเศร้าข่าวดีก็คือผลการตรวจ ซี ที และการส่องกล้องล่าสุดของมิลลี่ไม่พบสัญญาณของมะเร็งอีกต่อไปเธอสามารถเอาชนะโรคร้ายได้ด้วยความเข้มแข็งและความมุ่งมั่น มิลลี่กล่าวว่าตอนนี้เธอต้องการสร้างความตระหนักเรื่องมะเร็งในวัยหนุ่มสาว ไม่มีใครรู้จักร่างกายของคุณดีเท่าตัวคุณเอง ถ้ารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติอย่ายอมแพ้จงกลับไปหาหมอจนกว่าจะได้คำตอบที่แท้จริง คำแนะนำนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนควรจดจำ เอมี ฮาดิง ผู้อำนวยการฝ่ายบริการและผลกระทบจากองค์กร Teenage Cancer Trust กล่าวเสริมว่า เราทราบดีว่ากระบวนการวินิจฉัยมะเร็งในคนหนุ่มสาวมักล่าช้าและสร้างความเจ็บปวดทางใจแม้มะเร็งจะพบได้น้อยในวัยนี้ แต่ก็ไม่ควรถูกมองข้ามเพียงเพราะอายุของผู้ป่วย เรื่องราวของมิลลี่จุดประกายคำถามสำคัญ เราควรให้ความสำคัญกับการวินิจฉัยโรคมะเร็งในกลุ่มคนหนุ่มสาวมากน้อยแค่ไหน เกณฑ์อายุควรเป็นปัจจัยในการพิจารณาการตรวจวินิจฉัยหรือไม่ และคุณคิดว่าเราจะสามารถปรับปรุงระบบการวินิจฉัยให้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้นได้อย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันประสบการณ์ของคุณได้ในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้ มะเร็งไม่เลือกอายุและการตระหนักรู้ถึงสัญญาณเตือนตั้งแต่เนิ่นๆอาจช่วยชีวิตใครหลายคนได้